สวัสดีครับ ผมวินเซนต์พี วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนดาวน์โหลด มอด SMAPI จะเป็นยังไงไปดูกันครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ดาวน์โหลด SMAPI หรือ Stardew Valley Modding เอ พี ไอ ใครที่เพิ่งเข้า Mod Nexus ครั้งแรก ต้องทำการ สมัครแล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยก่อนถึงจะดาวน์โหลดได้ เข้ามาที่เว็บไซต์ ส่วนเว็บไซต์นะครับ จะทิ้งไว้ที่ใต้ description หรือว่าใต้คอมเมนต์ เลื่อนลงมา กดที่ไฟล์ ดาวน์โหลด Slow Download เลือกว่าจะเก็บไว้ที่ไหน Desktop Save ไปที่ที่เราจัดเก็บ คลิกขวา แตกไฟล์ ก่อนอื่นเราต้องหาที่จัดเก็บของเกม Stardew Valley เราก่อน ไปที่ Steam ไปที่คลัง ไปที่เกม Stardew Valley กดคลิกขวา จัดการ เปิดหาไฟล์ภายในเครื่อง Copy ไปที่ SMAPI กดติดตั้ง กดเลขสอง กด Enter Ctrl V Enter กดเลขหนึ่งเพื่อติดตั้ง กดเลขสองเพื่อถอนการติดตั้ง ถ้าขึ้นสีเขียวแสดงว่าติดตั้งสำเร็จ ไปดูที่ไฟล์เกม ถ้าขึ้นมอดแสดงว่าสำเร็จ เลื่อนลงมาด้านล่าง ถ้าจะใช้มอดให้ใช้ไก่เหลือง ถ้าไม่ใช้มอดให้ใช้ไก่ขาว เรียบร้อยครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ